ธรรมวินัยนี้ต่างจากธรรมวินัยของ สมณพราหมณ์เหล่าอื่นอย่างไร พระองค์บอกว่า สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ย มีการสอน ตรงกับพระองค์เนี่ยสามเรื่อง เรื่องของกามุปาทาน การหลีกออกจากกาม อย่างที่สองเรื่องของศีลปตุปาทาน การหลีกออกจากศีลพรต ความยึดมั่นในศีลพรต อย่างที่สามทิฏฐุปาทาน การถอนอุปทานในทิฏฐิคือความเห็น แต่พระองค์ยืนยันว่าจะไม่มีสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลกที่สอนเรื่อง อัตตวาทุปาทาน การถอนอุปทานในความเป็นตัวตน ในความมีสักกายะ ความยึดถือความเป็นตัวตน นะ ซึ่งผู้ที่จะบอกสอนตรงนี้ได้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ซึ่งเข้ามาเห็นเข้ามารู้เรื่องของอริยสัจสี่หรือปฏิจจสุบาทนั่นเอง ถึงจะมีการสอนเรื่องอัตวาทุปาทานได้ ดังนั้นนี่คือคำสอน อันเดียวเท่านั้นที่ไม่เหมือนกับคำสอนใดๆในโลก